สิ่งที่ใช่กับว่าไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ใช่กับว่าใช่ สิ่งที่ถูกกับว่าไม่ถูก สิ่งที่ไม่ถูกกับว่าถูกเห็นไหมล่ะเห็นดำเป็นขาว เห็นขาวเป็นดำ นี่พวกเราจะยอมเหรือเอ้า มีคนไปศรัทธามากไปกราบไปไหว้ เห็นไหมล่ะ ก็ท่านไม่สบาย ก็ต้องเอาข้าวให้ท่านกินทุกเวลาที่จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเพราะได้อุปถากพระผู้อาพาธเหมือนอุปถากเราตถาคตเล็บพระตถาคตเจ้าฉันตลอดเวลาหรือไม่มีพระสูตรไหน นั่น และพระอริยบุคคลมีพระสูตรไหนที่ท่านฉันทุกเวลา แม้แต่พระเจ้าบัญญัติแล้วนี่ เราตถาคตตำหนิพระผู้ฉันสองครั้งหมายถึงช่วงเช้ากับช่วงเพล เพราะมีความปริโภคกังวลในอาหาร เข้าใจยังตอนนี้นั่น หรือจะบอกว่าเราผิดอีก อะไรก็หลวงพ่อน้อยผิดอะไรก็หลวงพ่อน้อยผิดใครผิดใครถูก พิจารณาดูที่นั่นเรื่องของเรื่องนั้น อันนี้โยมเขาถูกหลวงปู่ก็ต้องบอกว่าถูกที ถ้าหลวงปู่พูดมากเกินไปเขาก็มาซัดโอ้ย เกาะโยมกินอยากดัง กระแสโยมเขากำลังดังอยู่จะไปเกาะโยมเขาหลวงปู่ไม่ได้คิดอย่างนั้น หลวงปู่ต้องการความยุติธรรม ไม่อยากเห็นความอยุติธรรมแค่นั้น หลวงปู่ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นนี่ ดังแล้วได้อะไร นั่น ดังแล้วได้อะไร หลวงปู่จะถามเลยนะ เด่นดังแล้วอะไรแล้วได้อะไร ถ้าเด่นดังนอกธรรมนอกวินัย ถ้าเด่นดังก็ขอให้เด่นดังตามธรรมตามวินัยนี่ เหมือนในสมัยพุทธกาลที่พระเจ้าเด่นดังนี่ดังเพราะหลักธรรมหลักวินัย นี่คือคณะสงฆ์นี่เด่นดังเพราะหลักธรรมหลักวินัย ไม่ใช่ว่าเด่นดังด้วยเหตุอื่น แต่ปานนั้น ก็ยังมีผู้นับถือไม่มาก ในสมัยที่ เขาหาวิธีการที่จะทำลายพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะ อุบาสกก็ไปวัดวารามอย่างนี้ ขณะพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะ เวลาพระนางกุณตีไปหาเรื่องก็ยังพากันหลบ หลีกไป หรือจะเป็นจริงเหรอ เห็นไหมล่ะความศรัทธาเกิดเห็นไหมล่ะ หรือจะว่าสมณโคดมพระเจ้าเนี่ย เป็นผู้มีกิเลสหนาตัณหาอยากกับคณะสงฆ์เหรอพระนางสุนทีจึงมาบำเรอ ผู้ที่ไปจังหันมากๆนี่เริ่มขยับออกขยับออกขยับออกเห็นไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันเมื่อขนาดพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่นี่ปฏิภาษาอะไรกับเรา นั่นเรื่องของเรื่องมัน แต่ที่เราพูดนี่เราไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันไง เวลาที่ว่า อุบาสกอุบาสิกาเขาสอนผิดโยมก็สอนผิดอุบาสกก็สอนผิดเราต้องดูที่ว่าเขาสอนผิดแบบไหน นี่เรื่องของเรื่องมัน เขา ยกย่องเดรัจฉานวิชาไหม เขา ลากพวกเราให้ไปกราบพวกไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่หรือไม่ไปสักลิงจากลายไม่ไปกราบ ไอ้พวกพญาครุฑพญานาคหรือเจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่ไหม หรือว่าไปดูฤกษ์ดูยามวันจมวันฟูไหม นี่ก็วันจมบ้างนี่ก็วันฟูบ้างโอ้ยสารพัดเนี่ย นั่นหรือว่าเขาสอนแบบไหนสอนให้เจ็บกามกันไหม มันก็ต้องรู้ที อันนี้ มันผิดก็คือผิดใจนั่นเองผิดใจเพราะว่ามึงดังกว่ากู มันผิดตรงนั้น มึงดังกว่ากูมึงจะดังกว่ากูไม่ได้ มึงจะดังแต่มึงคนเดียวไม่ได้ หาวิธีลากลง เห็นไหมล่ะ พอพระเราก็เห็นโอ้ยโยมเขาดังกว่าก็ไม่ได้ละมึงดังกว่ากูไม่ได้ หรือมึงมาตัดสินมึงมาตัดทางหาอยู่หากินกู กูทำเครื่องรางของขลังขายมึงมาหาเรื่องกูจะว่า นั่นเลยเรื่องของเรื่องมัน มันก็เลยลงเอยแบบนั้น เราอยากเห็น ความยุติธรรม ถึงหากทราบว่าความยุติธรรมไม่มีในโลกสัตว์โลกอยู่ตามกรรมแต่เราก็อยากเห็น ถ้าไม่สู้ล่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป เราไม่ได้ไปว่า ไปเกาะกระแสนั่นเกาะกระแสนี่โอ้ยอย่าเลยเพราะเราไม่ได้คิดอย่างนั้น เราคิดว่าผิดนี่ก็ผิดนี่ถูกก็ถูกนี่เราแยกแยะแค่นั้นเองเราว่ามันไม่ถูก ที่ไปว่ากันไปทะเลาะเบาะแวงกัน เราว่าครอบครัวเดียวทะเลาะเบาะแวงกันนี่ ไม่ละอายสัตว์เดรัจฉานมันเลย นั่นก็จะถามเนี่ย มันก็พวกเธอนี่ไปทำเครื่องรางของขลังขายเนี่ยพวกเธอไม่อายสัตว์เดรัจฉานมันเลยพระเรานี่ หลวงพ่อก็จะถามอย่างนี้แหละ นั่นน่ะ พวกสัตว์เดรัจฉานพวกสุนัขที่อยู่ใน วัดวาอารามนี่มันก็ยังกราบพระก็เหมือน หมาเรามีอยู่3 ตัวเนี่ย มันกินเนี่ยมันกินของไว้เฮ้ยมันก็ยังนั่งลงเอายกมือยกมาอยู่นั่นไอ้บูนั่นนั่น เห็นไหมล่ะ มันยังรู้คุณอ่ะ แต่นี้เรารู้คุณพระพุทธเจ้าหรือไม่ แล้วก็จะถามเลย พระเจ้าสอนให้เราสอนเราแบบไหนเอ้าก็แยกแยะมันถูกที่พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรามาละมาวาง สอนให้มีความเคารพเทิดทูนในครูในบา เห็นไหมล่ะสังฆังสนังกสามี ระดับไหนล่ะระดับสละเป็นสละตายเหมือนพระอานนท์ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะ ระดับมีแต่นั่นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์นั่นระดับนั้น แต่พวกเราโอ้มันคนละอย่าง เห็นอะไรมาก็เพื่อตัวเองเพื่อตัวเองเพื่อความอยากเด่นอยากดังเพื่อความยิ่งใหญ่ ถ้าหลวงปู่อยากเด่นอยากดังหลวงปู่ก็สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วไปเรียอะไรแล้วไปประจบคฤหัสถ์แล้ว กราบขอมาให้ครูอาจารย์ด้วยนะผมตรงหน่อย เวลาเขา ผิดก็ไม่กล้าพูดนั่นแหละเรียกว่าประจบคฤหัสถ์ เวลาเขาทำผิด เกินไปไม่กล้าพูด เขาเจ้ากี้เจ้าการในวัดวาอารามก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัวศาลาไม่เสร็จเจดีย์ไม่เสร็จ นี้เรียกว่าประจบคฤหัสถ์นะ หนูต้องเข้าใจด้วยดิ แยกแยะมาถูกนะกราบขอขมาพระครูอาจารย์ด้วยนะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน อะไรก็ผมผิดอะไรก็ผมผิดเนี่ย มันก็จำเป็นต้องพูดให้ฟังอย่างนี้แหละ พูดธรรมดามันก็ไม่ถึงใจอีกมันต้องพูดระดับนี้มันจะถึงใจได้เลยเดี๋ยวจะบอกว่าหลวงพ่อน้อยโกรธอีกโกรธใคร ความโกรธความโลภหลงทิฏฐิมานะผมเผาไปนานแล้ว ตั้งแต่อยู่ป่าอยู่เขาโน่น ที่ผมพูดนี่ผมพูดจริงแค่นั้นเอง อะไรก็ผิดหมดเห็นไหมล่ะ ก็ถูกคนเดียว นี่ว่าคนอื่นดีกว่าไม่ได้ลากกันลงนั่นเป็นอย่างนั้นนะ